สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้อิหล่าพากินนี่พาพี่น้องมาเข้าครัวสิพาพี่น้องเฮ็ดแกงไตปลาจ้า ปลาเฮาไปเมืองวิธีเฮ็ดกันเลยจ้ะ น้ำเดือดดีแล้ว ใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปจ้ะ ตามด้วย ไตปลาจ้ะ ไตปลานี่ซื้อตามตลาดเด้อพี่น้องเด้อขวดหนึ่งกะขวดละสิบห้าบาทสามร้อยลิตรนี่น้ำนี่ล่ะใส่สองขวดลงไปเลยจ้ะ อืมหอม คุณน่ะพี่น้อง แข็งแข็งเลยจ้ะ รอให้ไตปลาเฮามันละลายไปในน้ำเด้อพี่น้องจะประมาณห้านาทีจ้ะ มันละลายดีแล้วมันบ่ไตปลาเฮากะเอากระชอนนี่แหละจ้ะ ตักเศษตะไคร้ใบมะกรูด นี่ตักออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นตามด้วยกะปิจ้ะ กะปิประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ตามด้วย เครื่องแกงพริกแกงไตปลาเด้ออันนี้ล่ะซื้อแบบสำเร็จรูปมาจากสองขีด ใส่ลงไปเลยต้มไว้จักประมาณห้านาทีให้มันทุกอย่างเข้าเครื่องดีก่อนจ้ะนี่จากนั้นเราก็ตามด้วยหน่อไม้เด้อพี่น้องจ้านี่ หน่อไม้ต้มจ้ะ ใส่ไปเลยหลายๆเน้นๆ หนึ่งถ้วยจ้ะ เราต้องใส่อ่าหน่อไม้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า เราต้องต้มหน่อไม้เนี่ยให้มันไปพร้อมกับอ่าน้ำแกงไตปลาน้ำแกงไตปลานี่กับหน่อไม้มันจะบวกมันจะซึมเข้าไปในอันน้ำแกงมันจะค่อยแซ่บจ้ะ หอม ต้มให้ไปอีกสักประมาณห้านาทีจ้ะจากนั้นพี่น้อง ใส่ ฟักทองบักอื้อจ้ะ นี่เฮ็ดเป็นท่อนแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เน้นๆไปเลยใส่ไปเลยจ้ะหนึ่งถ้วยฟักทองนี่เลือกเอาฟักทองแก่เด้อพี่น้องมันจังค่อยแซ่บ ตามด้วยถั่วฝักยาวนี่เป็นท่อนแบบนี้เด้อจ้ะเด้อบ่ต้องซอยจ้ะใส่ไปเลยหนึ่งถ้วย ต้มเคี่ยวไปอีกจ้ะ ตามด้วยบักเขือเปราะจ้ะพี่น้องจ้านี่บักเขือเปราะนี่ ถ้ามันหน่วยใหญ่กะหั่นส่วนแบ่งส่วนเอาเด้อพี่น้องเด้อกะประมาณสี่ๆส่ำนี้แหละจ้ะอ่าเวลาเขาล้างทำความสะอาดบักเขือเปราะนี่บ่ให้มันแหล่บ่ให้มันดำอ่ะเวลาพี่น้องแช่น้ำพี่น้องต้องใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูเด้อเพื่อไม่ให้มะเขือเปราะนี่ดำแหล่ แหล่นี่หมายความว่าดำเด้อพี่น้อง ใส่ไปหลายๆ แกงไตปลาต้องแบบว่าผักเยอะแบบโพดพู เคี่ยวต่อไปจ้ะ ให้บักเขือมันเนี่ยสุก สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นะพี่น้อง สุกเข้ากันดีแล้วนะพี่น้องจ๋า เพิ่มความเข้มข้นความหอมเข้าไปด้วยปลาจ้ะ สิเอาไปทอด เอาไปอบ เอาไปปิ้งไปย่างกันได้เด้อพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็เอามาฉีกเป็นตอนแบบนี้นะพี่น้องนะ เนี่ยจ้ะ จะใช้เป็นปลาโอ ปลาคอหรือปลาช่อนปลาหยังก็ได้เด้อที่พี่น้องมักใส่ไปเลยจ้ะ อันนี้หนึ่งโตได้หล่ะใส่ปลาคอหรือภาษากลางปลาช่อน เพิ่มความเข้มข้นเข้าไปอีกด้วยปลากระป๋องจ้า ปลากระป๋องให้มันนัวให้มันกลมกล่อมเข้าไปอีกนะจ๊ะ อันนี้สองกระป๋องลงไปเลยจ้า คนจากมาที่นี่ คนให้ทุกอย่างมันเข้ากัน อุ้ยหอมห่วยห่วยค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ขาดไม่ได้เลยจ้ะคือใบมะกรูด นี่ ใบมะกรูดฉีกด้วยพี่น้อง ล้างทำความสะอาดดีๆแล้วก็ฉีก ใส่ลงไปเลยจ้ะ ให้มันหอมๆตามด้วยลูกโดด มักพริกแบบใดก็ใส่ได้พี่น้องเด้อ พวนนะ สีสันแบบว่าน่ากินอลังการมากพี่น้องเอ้ย หอมห่วยห่วยค่ะ อ่ะแล้วก็ต้มเคี่ยวไปอีกสักประมาณห้านาทีก็พอจ้า ในขณะที่เรารอซิมรสเมืองพี่น้อง อืม เขาเอิ่นมาแกงไตปลาอีหลีพี่น้อง เข้มข้นคักขนาดเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดเลย หอม อืม แซ่บคักพี่น้อง เพิ่มความกลมกล่อมเข้าไปอีกพี่น้อง เติมน้ำตาล ถ้าผู้ใดอ่ะบ่ชอบก็บ่ต้องเติมรสเด้อ แต่ว่าอีหล่าพากินนี่เป็นคนที่มักกินแบบว่า ฉันจะต้องออกหวานเบาๆนะ ให้มันกลมกล่อมนะพี่น้อง ใส่ไปจัก อ่ะ สอง สองหยิบมือกับพ่อเนาะ เอาแถม เป็นสามหยิบมือนะจ๊ะ อืม ใส่เข้าไปพี่น้อง คนมาที่นี่ เอาซิมบาทสุดท้ายจ้ะ อืม perfect มาก เบิ่งพี่น้อง เนี่ยเขาเรียกว่าแกงไตปลา เข้มข้นปลาบัดที่นี่เฮาเสร็จสมบูรณ์ไปจัดจานกิน ขนมจีนน้ำยาแกงไตปลาสูตรอิหล่าพากินจ้า เรื่องกินไว้ใจอิหล่าได้เด้อจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุขุสุคนสวัสดีรอบสองและรอบสามจ้ามื้อนี้นี่เฮ็ดแกงไตปลามากินกับอีแม่สองคนจ้าผักนี่อลังการงานสร้างอย่างที่พี่น้องเห็นเนาะแกงไตปลาสูตรไตแต่บ่รู้ว่าไตแท้บ่ได้แต่ว่ากะเข้มข้นคือไตเลยจ้า มาพี่น้องมาเป็นกำลังใจให้หล่าพากินในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้องสามารถติดตามอีหล่าสองแฟนเพจนี้ได้จ้า พี่น้องเมืองเส้น เส้นขนมจีนอุลัวอุโลคักเหนียวนุ่มตุยตุยได้พี่น้องโซยตะลาเลยจากคุณแม่ขา นี่ โอ้ยาวดีเนาะนี่เห็นว่าพี่น้องนี่ล่ะเส้นเหนียวตุยตุยเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อจากคุณแม่คุณพ่อคุณป้าพี่น้าสาอาน้องๆพี่ๆทุกคนมากินขนมจีนน้ำยาแกงไตปลาน้ำกันจ้าโอ้ยเส้นไหมเหนียวนุ่มคักเนาะแม่เนาะ
ยาวค่ะแท้
เข้มข้นมากนะพี่น้องจ้าวิธีเฮ็ดกะ
พู้นน่ะเออ
อยู่ต้นคลิปง่ายๆเลยจ้ะไปคนละคำสองคำบุกใหญ่ๆอืมแซ่บหลายเป็นได้แม่ฝีมือล่ะกำกับโดยแม่
แซ่บข้าวปุ้นมันเหนียว
อืมกินได้หนีบ่ได้พี่น้องเพราะว่านางกินสองคนผักชีลาวจ้ะแซ่บเข้มข้นดีจ้ะหอม อืม แซ่บ เฮ็ดง่ายจ้ะ เสาร์อาทิตย์ จัดเลยเด้อพี่น้อง เมนูนี่ ในถาดนี่ อ่า เส้นข้าวปุ้นทั้งหมดนี่ สองร้อยกรัมเด้อจ้ะ หนึ่งห่อ ได้พูนๆจานเอฟๆจั่งซี้แหละจ้ะ อืม เป็นไงแม่
แซ่บ บ่ได้กินโดนแล้ว
อืม เริ่มแรกน่ะ หล่ากับอีแม่เพิ่นน่ะ ว่าสิพาพี่น้องไปนั่งกินแซ่บๆ อยู่อั่นสวนอยู่นอกบ้านหน้าบ้านแม่จ้ะ กินบ่ได้พี่น้อง แมงวันหลาย อีแม่เลาก็เลยว่าถ่ายในห้องบ่เป็นหยังดอก ให้หมดอั่นหน้าบักม่วงสุกก่อนพะนะ อืม เส้นดีน้ำดีเนาะแม่เนาะ
มันนุ่มนำ
อืม หน่อไม้พี่น้อง ปลาคออบ ใส่ฮอดอั่น ปลากระป๋อง เพิ่มความนัวไปอีก อืม สะระแหน่เข้ากันจ้ะ สะตอจ้ะ อืม เอาว่าแม่ แม่มักกินบ่
กินบ่เป็น
อีแม่เพิ่นกินสะตอบ่เป็น อีหล่านี่มักคักจ้ะ แซ่บๆเหม็นๆมันๆ มันก็คือกฐินบ้านเราล่ะแม่
มันบ่คือเคยกิน
<laughs> แต่มันหน่วยใหญ่กว่ากัน
มันรสชาติมัน จั่งใดอะ มันเหม็นข้าวโพดมันหืน
มันขม
แม่นมันหืนหืนภาษาบ้านเรา
แต่หนูว่ามันแซ่บนะแม่ แม่ลองกินกับอ่า กุ้งผัดสะตอ อืมนั่นล่ะแซ่บ เข้ากัน อืม
ก็ซิมนำพวกเจ้าเฮ็ดกุ้งผัดสะตอนั่นล่ะ ถึงบอกว่าบ่กินอีกดอก
แซ่บ คนมักเนี่ยมักคักเด้อแม่ ลูกเหนียงหลายแห่งมักคัก แต่ว่าหากินยาก
เพราะเจ้าได้ผู้บ่าวทางใต้อะเนาะ
อืม แฟนนี่ล่ะคนใต้พี่น้อง สะใภ้เมืองตรัง อืม ก็สตอเข้ากันแห้งๆ เสียดายบ่มีลูกเหนียง
เอ้า มื้อนี้เจ้าบ่ขายอิหยังติล่ะ
โอ้พี่น้องเห็นนะอีแม่เพิ่นเบิ่งคลิปอยู่ มีการแซวลูกเอาขายกันเลยพี่น้องจ้า นี่แนะนำพี่น้องจ้านี่ ใครที่มีปัญหาในเรื่องอ่าคอเลสเตอรอลไขมันกินของมันของทอดหลายกินอาหารทะเลเยอะนะพี่น้องจ้าอีหลาแนะนำเลย กาแฟดื่มเพื่อสุขภาพนะจ้าอีหลานี่ควบคุมน้ำหนักไปในตัวดื่มวันละสองซองจ้างของแม่นี่อีแม่เพิ่นนี่วันละหนึ่งซอง
กินมื้อละซอง
แม่จ้ะแม่กินแล้วแม่มีความรู้สึกเป็นไหนแม่กินมา
นอนหลับสำบาย
อ่า
คือหลับลึกแล้วก็บ่มีความอยาก คือบ่อยากกินอิหยังจั่งซี้
อืม
แล้วรู้สึกว่าร่างกายเราสิดีขึ้นบ่เมื่อยบ่เพลีย เพราะแต่ว่าแม่เป็นความดันกับไขมันแม่นบ่ล่ะ
อืม อ๋อแม่นอีแม่เพิ่นเป็นความความความดันไขมัน นี่ล่ะจ้ะแนะนำเด้อพี่น้องเด้อหลายท่านเปิดใจลองฉีกชงดื่มแบบอีหลาพากินกับอีแม่แล้ว กลับมาซื้อซ้ำนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะให้ไปเลย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้องจ๊ะเป็นสมุนไพรล้วนๆนะพี่น้องจ๊ะถ้าผู้ใดสนใจอยากจะลองฉีกชงดื่มแบบอีหลาพากินอีหลาตึงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปจ้ะราคาเพียงสองร้อยห้าสิบบาทมีสิบซองส่งฟรีปลายทางฟรีเด้อพี่น้องเด้อรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศด้วยค่ะ มาพี่น้อง เกือบลืม อีแม่เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นแฟนคลับลูกอย่างดีพี่น้อง
บ่เห็นไหม เห็นเบิ่งคลิปใดก็ขายแต่ของน่ะมีแต่ขาย
อืม
คลิปนี้คือบ่ขายว่าซั้น
เอาทำมาหากินนะ <laughs> อย่าแซวลูกแม่
บ่คือแม่มานั่งนำแล้วสิบ่ขายหั้นแหม เลยถาม
อย่าลืม ข้าจะกิน
แต่แซ่บเนาะแซ่บกว่าเราซื้อเขากินมาหลาย
อืม แม่นแม่ว่าเถอะ แกงไตปลาเนี่ยพี่น้องมันจะเข้มข้นมากเลยนะเครื่องมันจะแน่น หอม แต่ว่าเนี่ยแกงไตปลามันก็จะมีความเข้มนะเวลาถ้าเราเอามาปรุงเฮ็ดเองนะพี่น้องจ๊ะเราสามารถเติมน้ำเพื่อไม่ให้มันเค็มมากเกินไปใส่น้ำตาลเข้าไปอีกนะพี่น้องพี่น้อง ลด ลดความเค็มได้อีกแล้วก็เพิ่มความกลมกล่อมเฮ็ดง่ายจ้ะบ่ยากแต่ว่าอาจจะมีเครื่องหลายซะแน่เด้อแต่ว่าแนะนำนะผู้ใดว่างๆนี่จัดเลยจ้ะแซ่บอีหลี เฮ็ดแบบหลายแบบอีหล่านี่ กินบ่หมดบ่ต้องย้านเน่าพี่น้อง เอาแช่แข็งไว้เด้อ คืออยากกินยามใด พี่น้องก็เอามาอุ่นกินใหม่จ้ะ เก็บไว้ได้นาน อืม ลองสะตอมั่งบ่ แซ่บหลาย
แซ่บหลายอยู่ เห็นแต่เจ้ากับพ่อกับอ้ายกิน
เว้าฮอดพี่ชายล่ะ ตอนหล่านี่เอาสะตอมากินใหม่ๆ ลองให้เลาซิมเบิ่ง เฮ้ย บ่เห็นจะแซ่บเลย พี่น้องเอ้ย มื้อต่อมา ตื่นขึ้น อีหล่าว่าสิไปกินนั่นสะตอกับตำบักหุ่ง เอาสะตอเสียไปไส อ้ายกินเบิดแล้วแหม เอาคือว่าบ่แซ่บ กินไปกินมามันแซ่บมันมันดีล่ะ ซื้อมาให้อ้ายกินอีกแหน่เด้อ นั่นล่ะ ถ้าได้กินแล้วมันสิแซ่บเดะพี่น้อง ติดใจเลยล่ะอ้ายอีหล่า อ่ะ ไปนำกันจ้ะเรา อืม
เบิ่งเส้น โอ้ย
อืม
ยาว พู้นน่ะ
เส้นยาวมันเหนียวนุ่มแม่
แม่น บ่ขาด
มันดีดน้ำดี
มันบ่ขาด ภาษาบ้านเรามันดีดน้ำ
อืม มันดีดน้ำดี อืม เราก็กินหลายเติบตัวนี้แม่ สองร้อยกรัมสองคนนี่ถือว่าหลายเดะพี่น้อง อ่ะ ไปนำกันจ้ะ อืม ซดน้ำก่อนจ้ะ อืม นัว อืม แซ่บ คลุกใส่ข้าวสวยก็แซ่บ
แม่น
อีกอันหนึ่งที่หลามัก อาหารใต้ แกงส้ม ต้องเป็นสูตรใต้เด้อพี่น้อง แกงส้มสูตรใต้แซ่บแซ่บ มีถ้วยใหญ่ก็ซดหมดเดะพี่น้อง ติดใจอีหลี กินกับถั่วพูเข้ากันคัก กับลูกเหนียง ผักขาอุบอวบแม่
กินถึงลูกโดด
อืม
เผ็ด
อืมมันเส้นนะพี่น้อง บ่ได้เว้าโพดเดะจ้ะเนี่ย ดีดน้ำดีอีหลีแม่มึงพุ่นน่ะ เนี่ย ความเหนียวนุ่มของมันนะ ของแบรนด์ไทยนี่ก็ทำบ่ธรรมดาเดะพี่น้อง เพอร์เฟกต์คือกันจ้ะ อืม
มันสิบ่คือข้าวปุ้นเขาบีบสมัยนี้นะ
ข้าวปุ้นสดน่ะ มันก็แซ่บพี่น้อง บางเจ้าอะข้าวปุ้นสดเพิ่นก็เหนียวนุ่มคือกัน แต่บางเจ้าก็บ่เหนียวนุ่ม แถมมีกลิ่นมีกลิ่นแป้งไหมอืม
แป้งมันแป้งมัน
บัดนี้นี่นี่อีหล่าเลยลองกินอ่าเส้นข้าวปุ้นแบบแบบแห้งนะของแบรนด์ศรีสยามเนี่ย เอาจริงก็ลองมาหลายตัวแล้วแหละ ที่มากกว่านี้คือหนึ่งมันแห้งมันเก็บไว้ได้พี่น้องคิดอยากกินตีหนึ่งตีสองกินยามใดก็ลุกขึ้นมาลวกกินพี่น้องเส้นยาวเหนียวนุ่ม ราคาก็ไม่แพงนะห่อละสามสิบห้าบาทได้ขนาดสองร้อยกรัมสามห่อก็ร้อยบาท
แล้วข้อดีที่แม่กินอย่างหนึ่ง มันสิคือข้าวเส้นข้าวปุ้นที่สมัยแม่เป็นเด็กน้อยน่ะ
อืม
สิเอาแป้ง เอาข้าวเจ้ามาหมักแป้งมาบีบเองแหม บีบคือเรากินเอง
แม่เฮ็ดเป็นบ่แม่พาหลาเฮ็ดแหน่แบบนั้น
โอ้ เฮ็ดยาก กว่าสินวดสิหยังได้ มันสิแบบนั้นเลยค่ะพี่น้อง
จ้ะ
แบบที่สมัยโบราณเราบีบกินเอาน่ะ
หล่าเคยเห็นนั่นคลิปอั่นเพิ่นเฮ็ดอยู่แต่ว่าหล่าอยากลองเฮ็ดเบิ่งแต่ว่าก็เฮ็ดเป็นตายากอยู่ล่ะแม่
เอาข้าว ข้าวเจ้าแดงที่มาหมัก กว่าสิมาต้มมาตำได้
อืม จักนิ้วส่ำกันเลยเราบักอึบักฟักทอง
เส้นมันสิแซ่บ
อืมบักอึนี่แซ่บตัวนี้แหมเพิ่งแต่ยำถือบักอึนี่ล่ะอืม
นี่มากินส่ำนี้แล้วก็นั่นล่ะ
คือเราเฮ็ดกินเองอะเราก็สามารถปรับรสได้พี่น้อง อันเนี้ยมันจะบ่แบบว่า อันเนี้ยมันจะแบบว่าบ่เอิ้นหยังบ่บ่แห้งเกินไป แต่เข้มข้นนะ เหมือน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 ซื้อกินที่ใต้เลย แต่ว่ารสชาติมันอาจจะแบบว่าไม่ปะแล่มทางเค็มไปหน่อยนะ เพราะว่าเราบ่เป็นคนมักกินเค็มเราก็จะลดเค็มตัดด้วยน้ำตาล มันก็จะเฮ็ดให้อ่าผักเรานี่กินง่ายขึ้นจ้ะ แต่ว่าถ้าใครชอบแบบใต้แท้ๆเลยก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะพี่น้อง เอาแบบดั้งเดิมเพิ่นเลยก็ได้
อันนี้เราสิเติมแค่น้ำตาลอย่างเดียว
อืม แค่นี้มันก็แซ่บแล้วพี่น้อง นัว เรื่องกินแบบมะละ อืม อืม ขมคือเก่า อืมสิหมดล่ะ สดจักโบกกันนะ หมดแล้วดิพี่น้อง ข้างใต้นี่มันก็เป็นกะหล่ำ อืม
กินข้าวเดียว
ห้องเลยกะหล่ำซื่อ อืม ถ้ามันผู้มักเผ็ดก็นี่เนาะ ใส่พริกผง อืม อืม จ้าเส้นให้หมดเกินจ้ะ
อืมเสียดาย
อืม อิ่ม อืม เหลือแต่กะหล่ำจ้ะพี่น้องกับเครื่องนิดๆหน่อยๆ สดน้ำ โอ้ย ขนลุกขนพอง ลองจากโบกบ่ แล้วแม่จะติดใจนะ
ย่านมันขึ้นดังบ่ไหวดอก
แต่อย่าสูบแห้ง สูบแบบเบาๆ ถ้าไม่ช่ำชอง หลาสดทุกมือดิแม่ โอ้ย แซ่บแห้ง
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าซดบ่ได้ดอก
ย่านขึ้นดัง เนี่ยจ้ะพี่น้องจ๋า กะเป็นเมนูที่อีแม่เพิ่นมักกินเส้น เพราะว่าพี่น้องบอกว่า โอ้ย อีแม่ไปไสน้อ เอาอีแม่ออกกล้องแหน่ มื้อนี้ก็เลยชวนอีแม่เพิ่นเฮ็ดแกงไตปลาจ้ะ กิน อ่า ข้าวปุ้นเนาะ แนวอีแม่เพิ่นมัก เพิ่นมักเส้น เด็กเส้นน่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าก่อนเราสิจากกันไป อีหล่าฝากผลิตภัณฑ์ กาแฟดื่มเพื่อสุขภาพนะพี่น้องจ๋า ผู้ใดที่มีความดัน เบาหวาน อ่า ไขมัน คอเลสเตอรอลนะพี่น้อง แป้งน้ำตาลลดได้นะพี่น้องจ๋า แนะนำเด้อ แล้วก็สำหรับใครที่ อ่า นอนไม่ค่อยหลับ เมื่อยตัว ขับถ่ายยากแล้วก็ควบคุมน้ำหนักต้องการลดน้ำหนักนะอีหลานแนะนำเลยจ้ะฉีกชงดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง ซองนะพี่น้องจ๋าราคาเพียง สองร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งกล่องมี สิบ ซอง ส่งฟรีปลายทางก็ฟรีนะ ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะลองฉีกชงดื่มแบบอีหลากับอีแม่กะทักแชทเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อหรือแอดไลน์ใต้คลิปนี้ได้จ้ะสำหรับคลิปนี้อีหลาสองคนอีแม่ไปแล้ว สวัสดีจ้า